ถุงนิ้วเล่นเกม ใช่ครับ มันคืออุปกรณ์ช่วยเล่นเกมอย่างหนึ่งของเกมเมอร์สายโทรศัพท์มือถือในยุคนี้ ปัจจุบันเรียกได้ว่ามีออกมามากมายหลายรุ่นหลายแบรนด์ให้เลือกกันมากมายเลย แต่หลายคนรู้กันไหมครับว่า Flydigi ในปี สองพันสิบเก้า นั้นเป็นแบรนด์แรก ๆ ที่ทำและพัฒนาถุงนิ้วเล่นเกมขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเป็น generation ที่ ห้า หรือเรียก generation ที่ ห้า แล้วนะครับ โดยปัจจุบันนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นครับ Feeler ห้า Fiberglass พี หนึ่ง พี หนึ่ง Lite โดยรุ่น Feeler ห้า นั้นเป็นรุ่นที่ขายดีมากครับ จนพัฒนาเป็นรุ่นไฟเบอร์กลาสมาแทน เพิ่มความไวในการสัมผัสมากขึ้นกว่าเดิม มีความบาง ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม การ touch screen ของรุ่นลื่นที่สุดเลยครับ มีข้อเสียตรงที่เป็นสีขาวทำความสะอาดได้ยาก แต่ถ้าใครชอบก็จัดได้เลยครับ ใครซื้อจะได้กล่องใส่ถุงนิ้วไปด้วยนะครับ โดยรวมแล้วราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทครับ Feeler พี หนึ่ง Silver Coat ถูกคิดค้นและพัฒนาใหม่เพิ่มในเรื่องของความคงทนมากขึ้นกว่าเดิมมากถึง สาม เท่าครับ ถุงนิ้วนั้นมีพื้นผิวสัมผัสเฉพาะด้าน มีความบาง ศูนย์จุดสาม มิล เนื้อผ้าหนา ผิวงานผ้าเรียบไม่มีขุย ลดการลั่นของ touch screen ได้ดี มีหูดึงสำหรับสวมใส่ได้ง่ายด้วยครับ ใครชอบทนโทนใช้งานนาน มารุ่นนี้ได้เลยครับ การระบายอากาศอาจจะไม่ดีเท่ารุ่น Feeler ห้า แต่ทนกว่าแน่นอนครับ และแถมกล่องเหล็กเช่นกันครับ โดยราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนั่นเองครับ Feeler พี หนึ่ง Lite เป็นรุ่นสุดท้ายที่ต่อยอดมาจาก พี หนึ่ง เป็นรุ่นที่ตัดความเทอะทะของ พี หนึ่ง เดิมออกไป เนื้อผ้าเดียวกันครับ แต่ว่างานตัดเย็บเนียนขึ้น มีความบาง ศูนย์จุดสาม มิลเท่ากัน รุ่นนี้จะมีแผ่นกันลื่นที่เวลาเราใส่แล้วจะอยู่ที่ปลายเล็บทำให้ขณะเล่นเกมเนี่ยถุงนิ้วจะไม่เคลื่อน ปลายนิ้วกระชับมากขึ้น ช่วยให้เรา touch screen และลดการกดผิดพลาดได้ดีมากๆครับ ใช้งานได้ทนทาน ใครชอบความคุ้มค่าต้องรุ่นนี้เท่านั้นครับ โดยรุ่นนี้ราคาย่อมเยาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ไม่มีกล่องแถมไปให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ สามารถหาซื้อกันแล้ววันนี้ผ่านร้านเราเลยนะครับ Flydigi Official Store บนช่องทางออนไลน์ต่างๆ และพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เรา Flydigi Thailand ด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ